มาแล้วมาแล้ว HomePro Day เชียร์ให้ช้อปส่งท้ายปี กับมหกรรมเรื่องบ้านสุดยิ่งใหญ่แห่งปี จัดเต็มสินค้านวัตกรรม และของตกแต่งบ้าน ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คุ้มที่ หนึ่งช็อปจัดเต็มไปกับ Hot Deal สินค้าลดแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คุ้มที่ สอง บัตรสมาชิก Home Card และบัตรเครดิต HomePro Visa และรับเพิ่มสูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์คุ้มที่ สาม คลิกปุ๊บรับเลยคูปองส่วนลด ห้าร้อย บาท คุ้มที่ สี่ คะแนนบัตรสมาชิก Home Card ใช้คะแนนแทนส่วนลดเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พร้อมบัตรเครดิตชั้นนำลดเพิ่มสูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พบกับสินค้า gift set ของขวัญปีใหม่อีกมากมาย พร้อมบริการห่อของขวัญฟรี เริ่ม ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ แล้วพบกันที่โฮมโปรหาดใหญ่ สาขาถนนกาญจนวนิชแยกคลองหวะ หรือโทร ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ศูนย์
ปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม เรายามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี